สวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับตั้มคนติดดินนะครับ ผมจะพาพี่ๆน้องๆมาดูว่าเฮ้ยตู้แขวนไรเล่ใบเล็กๆเท่านี้ 12 นิ้วทำไมถึง 3,200 นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปจากทางร้านเรานะครับผมจะให้พี่ๆน้องๆได้ดูแบบว่าเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่เราเจาะรูตรงนี้นะครับ เจาะรูหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะต้องวางเหล็กตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นเหล็กแขนต่อใบใบต่อใบต่อไปอย่างนั้นอย่างที่เพื่อนผมทำอยู่นะตรงนั้นนะครับพี่ๆน้องนะตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปก็จะสลักแบรนด์ไว้เลยนะครับ เป็นแบรนด์ AS PowerTech เราเลยนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยตัวนี้ก็ทำมาจากไม้อัดภูเขานะครับ ตัวนี้ไม้อัดภูเขานะ โดนน้ำโดนอะไรได้นะครับ แต่ก็ต้องเช็ดซับๆนะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆน้องมาดู การใส่ตัวที่เราใส่ยึดก็จะเป็นเจ้าตัวทีเนตเบอร์ 6 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เบอร์ 6 ตัวนี้นะครับ ยึดหลังนะครับ ก็จะ ได้แบบว่าความแข็งแรงนะครับ เพื่อนผมก็กำลังไล่ยิงอยู่นะครับ ตรงนั้นนะเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบว่าขั้นตอนทุกขั้นตอนเลยนะครับ หลังจากเราใส่เหล็กหลังแล้วก็ จะต้องมาใส่ตัวนี้นะครับ หูด้วยแล้วก็เหล็กหน้าด้วยนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องได้ดูเป็นขั้นตอนไปขั้นตอนไปนะครับ จะได้ดูพร้อม ๆ กันว่าการที่เราทำมันยากไหมแต่ก็ต้องบอกไว้ตรงนี้นะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับ ใช้เวลานานพอสมควรนี่นะครับ หลังจากที่เรายิงเหล็กหลังกันแล้ว เราก็มาด้านหน้าเลยนะครับพี่น้องนะด้านหน้าเราก็จะมีเหล็กตัวนี้นะครับโค้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสลักแบรนด์เราด้วยนะครับ เป็น AS 2020 นะครับ น็อตตัวที่เรายึดเหล็กหน้านะครับ2ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ เอาอยู่นะครับ ต่อให้แขนหลายๆใบก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์8นะครับ เป็นทีนัทเบอร์8นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้นะ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวหนอนสไลด์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเหล็กสไลด์นะครับ ตัวนี้ก็ตัวหนอนนะครับ ตัวล็อกตรงนี้นะครับหันลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆน้องๆได้ดูเป็นขั้นตอนไปขั้นตอนไปเลยนะครับพี่ๆน้องๆนะ เป็นขั้นตอนขั้นตอนไปเลยนะครับ นี่ก็เพื่อนผมทำงานอยู่นะครับ ผมต้องไปเอามายิงเหล็กตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นหูนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เพื่อนผมก็ไล่ยิงอยู่นะครับพี่ๆน้องๆนะ ส่วนหูนะครับก็เป็นหูโค้งนะครับ ก็สั่งปั๊มทำที่ไรนะครับ แต่ก็ตัวนี้ยอมรับว่า พี่เขาทำมาดีนะครับ ตัวนี้นะสีไม่เยิ้มนะครับ ตัวนี้ สีไม่เยิ้มเลยนะครับ สวยๆเลยตัวนี้ นะเดี๋ยวผมจะต้องตั้งกล้องไว้แล้วก็ต้องไปไล่ยิงหูช่วยเพื่อนผมนะครับ นี่นะครับก็จะมีขายางตัวนี้ด้วยนะครับ ขายางตัวนี้ก็ตัวละประมาณ 5 6 7 บาทนะประมาณตัวละ 7-8 บาทนะครับ ตัวนี้ ขายางนะครับ เราก็ยิงขายางใส่แบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ตอนที่แบบว่าตอนที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับพี่ๆน้องหลังจากที่เราทำเสร็จกันหมดเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะประกอบไปด้วยขายางนะครับ แล้วก็นี่ก็มีหูแล้วก็มีน็อตตัวนี้แล้วก็มีตัวสไลด์ตัวนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ด้านหนึ่งไปแล้วนะครับ ที่จริงการทำเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับ แต่ก็ผมไม่ได้ผมจะตัดเป็นสั้นๆให้พี่ๆน้องได้ดูนะทำทีละข้างละข้างไป นี่นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับพี่ๆน้องนะ10 ใบก็ตีคร่าวๆสักประมาณ 3-40 นาทีได้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ใยนะครับ ยังไม่ได้ใส่ใยยังไม่ใส่ใยข้างในนะครับ เพราะว่าวันจันทร์เอาต่อ อันนี้ก็ต้องพอแค่นี้กลับบ้าน ต้องกลับบ้านนะครับพี่ๆน้องก็ใบละ 3,200 นะครับ ก็พร้อมสลักลูกปืนนะครับ ตัวนี้นะสลักลูกปืนสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ก็ 2 ตัวนะครับ แถมไปด้วยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เหนื่อยเอาการอยู่นะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆดูมาถึงตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ